สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
สวัสดีหลวงตาเลยยัง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน เร็วสวัสดีครับ
ไอ้เชื่อช่วย
ติ้งมารับผมปีติ้งปีรับ
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังไปไหม เพลง ไหนนม ไหนนมไหนนม ไหนขนม ไหนขนม
ตามไปส่งหลวงตาถึงสามแยก
มา มา มา
ฮะ
มา เออสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีหลวงตาก่อน
<laughs>
รถแบบมือน้องดูไหนนะ ปะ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 โน่
โน่
เอะเอะเอะ ทิ้งทิ้งทิ้งให้มา
ฮะ
ให้มาเอะแล้ว เฮะเฮะเร็วเออเออ มานี่
<laughs> ครับยังครับสวัสดีครับยัง
ครับจ้าจ้าก่อนจ้า
จะครับยัง เอา <laughs> ตัวแสบ เช้านี้
จ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
พี่น้อง
สวัสดีจ้า
<coughs> เมื่อคืน แอดมินยังเป็นไข้อยู่พี่น้องวัดลงคอ วัดลงคอจะ ไลฟ์สดก็สองจิตสองใจ เสียงมัน <coughs> แหบเกินไปพี่น้อง ก็เลยไม่ได้ทำรายการไลฟ์สด ธรรมะให้พี่น้องได้ฟังนะครับ เช้านี้ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรมาร่วม อนุโมทนาสาธุ บุญด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ